เราจะมารีวิวนะคะว่ามีของใครบ้างนะคะ อันนี้เป็นไม้สักทั้งตัวนะคะ ของคุณแอดนะคะ ของพี่แสงเดือนพันมโน ของพี่เอกพรหมดีนะคะ ของพี่ธนวัฒน์การว่า ของพี่สุเชนคงเนียม ของพี่ตุลทรเรืองฤทธิ์ ของพี่ณัฐพลใจซื่อ ของพี่ชาญชัยศรีเนียม ของพี่ชินุชาภูมิชัยชนะ อันนี้รับวันที่ยี่สิบหกนะคะ ของพี่สมพรศรีมี่ ของพี่ อะไรเนี่ย ของพี่ก๊อฟนะคะ ที่มารับเอง แล้วก็ของพี่สุพจน์ศรีคำพันธ์ ของพี่วันมารับเองนะคะ ของพี่เฉลิมพงษ์หลวงพล ของพี่มานิตทิพย์กระโทกนะคะ อันนี้ฝั่งทองเหลือง อันนี้ของพี่ชาญชัยศรีเนียม ของพี่พยอมดุกศรี ของพี่สอนนรินทร์มงงามนะคะ และอันนี้ของพี่อภิสิทธิ์ชาวดอนนะคะ งานเข็มเขาเลือกไม้สวยๆให้เลยนะคะ แล้วก็ของพี่อภิชาติมนทิพย์สุนทรนะคะ แล้วก็ของพี่ประสิทธิ์โนนอามาตย์ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วก็มีรางประดู่หนึ่งรางนะคะ ของของพี่สมควรพูนเพิ่มนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เราจะแพ็คฝากส่งให้พรุ่งนี้นะคะ เขาส่งออกเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ด อาจจะติดเสาร์อาทิตย์นะคะ อาจจะไปถึงวันจันทร์วันอังคารเลย ลูกค้ารอได้รับของแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ สนใจทักมาจองคิวได้นะคะ รอบหน้ายังยังพอได้อยู่นะคะ พี่เพิ่งจะ มียังไม่ถึงยี่สิบกระบอก โทรมาสอบถามโทรมาจองคิวกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ